ใครฟังคำตถาคตหนึ่งเนือง จนพูดตามได้คล่องปาก จนนึกตามได้ด้วยใจ และแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ คือความเห็น พระศาสดารับประกันว่าถึงเขาจะมีสติหลงลืมกระทำกาละ ก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดาและในภพเทวดาเขาจะบรรลุธรรม รับประกันการบรรลุธรรมในภพหน้า ซึ่งจะได้ไปเป็นเทวดาแน่นอน ซึ่งพระเจ้าพูดผิดไม่ได้ ติเตียนไม่ได้คัดง้างไม่ได้ นะแค่ฟังสุตตะ แต่ต้องฟังมากๆนะ จนพูดตามได้นะ แล้วก็ขึ้นใจนะ แล้วก็ทำความเข้าใจคือการแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น สี่คุณสมบัติแค่นี้ ไม่น่าจะยาก เราเรียนมาตำรับตำราทางโลกเนี่ยเป็นตั้งเลย ผู้เจ้าขอเยอะไหมต้องเป็นตั้งอย่างผู้อย่างที่เราเรียนทางโลกไหมไม่ต้อง